วันนี้เสนอตอนการลอกคราบปูนิ่มค่ะ ต่อจากตอนเดิมที่แล้วนะคะ เราได้ดูการเลี้ยงปูนิ่มไปแล้ว ซึ่งถึงตอนนำปูทะเลลงกล่องพร้อมกับการให้อาหาร วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการลอกกระดองของปูนิ่มกันค่ะ เป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันนะคะ
การละครั้งนั้นยังมีปูดำ ดูดูไปมันทำท่า
แล้วทีนี้เราก็ต้องดูทุกสี่ชั่วโมงเพราะดูเพื่อจะตอนที่เขาจะลอกคราบที่กลายเป็นปูนิ่ม เราจะดูว่า เพราะว่าถ้าเขาลอกเกินสี่ชั่วโมงมันจะแข็งตัวเราต้องดูทุกสี่ชั่วโมง
ครับ
เอาแล้วที่เราเราเราต้องสาวดูแบบนี้เนี่ยที่ดูเราก็จะดูเนี่ยถ้ากล่องไหนมีสองตัวเนี่ยใช่เลย
กล่องมีสองตัวใช่เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ้าว
นี่ครับสองตัวครับนี่เห็นนะเห็นไหมต้องติดที่แดดจะเห็นชัดอ้าว
มาแล้วครับ
เอา
เจอแล้วครับ ตัวแรกครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ปูแฝดครับ <laughs> งงใช่ไหมครับ ปูแฝดมันคืออะไรนี่แหละครับ ปูแฝดครับเขามีอยู่สองตัวครับ
ใส่ไปตัวเดียวแล้วก็จะมีสองตัวนี่
น่ามหัศจรรย์มากครับเราใส่เป็นตัวเดียวมีถึงสองตัว
สงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมใส่ปูทะเลไปแค่หนึ่งตัว แต่กลายเป็น 2 ตัวได้ยังไง จริงๆ แล้ว พอปูทะเลลอกคราบหลุดมาจากกระดองเก่า ก็เลยเหมือนมี 2 ตัวยังไงล่ะคะ
นี่ยิ่งกว่าเล่นมายากลอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะหาต่อไปเรื่อยๆนะครับลุงใช่ไหมฮะ
จนฝาจะหมดแพครับ
ลุงเขาใช้สายตาแบบว่าสุดยอดเลยครับ
เอาแล้วทีนี้เราก็มาตัดดูครับ ที่สาวเมื่อกี้นี่ครับ ปูนิ่มครับ นี่ นี่ครับ ปูนิ่มครับ นี่ตัวเก่าเขาครับ นี่นี่โอ้สลายเยอะเลยนี่
อืม
จะออกเป็นตัวนี้นี่นี่เพศผู้ครับตัวนี้ครับเอาจับไว้สิมาดูอีกสินี่ครับ
จะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดแป๊บนึงนี่นี่นะครับ เราจะเปิดให้ดูครับปูแฝดครับแล้ว นี่ครับปูแฝดครับ แต่อันนี้ นี่ครับ ยังเป็นๆอยู่นะครับ ขายังดิกๆอยู่ แล้วระวังมันหนีบเอานะครับนี่
อันนี้ครับนี่ตัวเมีย
อ๋อนี่ตัว
เพศของมันครับนี่นี่กระเทยครับจะหลอกเป็นตัวเมียครับนี่ นี่นะนี่ดูว่าปิงเนี่ยนี่กระเทยฮะหลอกเป็นตัวเมียครับ
ครับเป็นตัวเมียครับลุง
เพื่อเขาจะแพร่พันธุ์ฮะถ้าเป็นตัวเมียแล้วเขาจะวางไข่พอวางไข่เสร็จเขาก็ตายแล้วเขาก็ไม่อยู่กับเราแล้ว จบชีวิตของเขา
จบชีวิต
ในการออกไข่ครับนี่เป็นแม่นาคนะเนี่ย จบชีวิตในการคลอดลูก
การละครั้งนั้นยังมีปูดำ ดูดูไป
แล้วเราหาอีกทีตอนกี่โมงนะลุง
ตอนที่สองครับ
ตีสอง
กลางคืนยืดเวลาได้หน่อยครับ
อ๋อ แต่ถ้ากลางวันไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
อากาศก็เย็น ครับกลางวันไม่ได้เลยครับหนึ่งตัวนู้นนะ
นี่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 อึ๊บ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 
อืม
อืม
หนึ่งตัวแซงลุงมาแล้วแซงลุงมาแล้วหนึ่งตัว
เก่งเก่งเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ดีจัง ลุงแอบชมหรือเปล่า
ถ้าคนไม่เก่งจะเจอเหรอเช่นลุงเนี่ยไม่เจอเลยตอนนี้
อืม
แล้วก็ลอกก็จะหมดแพ้แล้วครับ หมดอีกแล้วครับ เดี๋ยวเรา
ก็ไปดูแพแพถัดไปครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีหลายแพมากนะครับ
มีทั้งหมดสิบห้าแพครับอ้าวนี่เรามาดูปูที่กำลังลอกดีกว่า
นี่เราก็เจอแล้วครับ คืออันนี้กำลังลอกอยู่ใช่ไหม
กำลังแปลงร่างครับ
กำลังแปลงร่างเขาจะค่อยๆขยับขยับขยับ
จาก เขาถอยหลังออกทีละนิดทีละนิดครับ ออกจากออกจากลูกเงาะแล้วครับ
สองนาทีสามนาทีก็จะหลุดแล้วครับ
ครับ
นี่เขาหลุดเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับลุง
ก็ถอยเรื่อยๆครับ ถอยทีละนิดทีละนิดก็ปิ้งเปิดแล้วครับ
เอาขาไหมวันนี้ครับท่านผู้ชมโชคดีมากได้ได้เจอปูที่กำลังจะออกนะครับ
กายแล้วครับโอ้รักกันมาตั้งนานจะมาเสือกสายไล่ส่งกันตอนนี้เองเหรอดักดูนะเดียวก็จะเสือกสายไล่ส่งของกาวออกเลยนะ
เขาจะถีบออกเลยใช่ไหมครับ
ครับ แต่เขายังนิ่มมากเลยครับ นี่ครับ นี่เนี่ยนี่นิ่มจริงด้วยครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
นี่นะครับ คือกระดองเก่าของเขานะนี่คือกระดองเก่าของเขา แล้วก็ค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้ ตอนนี้นิ่มมากเลยครับลุงอืม
พร้อม
แต่ช่วงนี้คือเขาจะหมดแรงใช่ไหม
หมดแรงไม่มีแรงหนีบเราแล้วครับ ไม่มีแรงดิ้นเลยไปไหนแล้ว
ก็นั่งสาวอยู่งี้ใช่ไหมครับลุง
ครับ อยากจะหาคนช่วยสาวสักคนเนี่ยนะ
นั่นแน่แล้วที่บ้านลุงไม่มีเหรอครับ
เอ็ดไปเอ็ดไปเอ็ดเอ็ดไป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 
ยังไม่พอใช่ไหมครับต้องเอ็ดไป ลุงแอบมีเซลวะใครที่อยากจะมาสาวปูนะครับ มาได้เลยนะครับ
กาละครั้งนั้นยังมีปูด ดูดูไปมันทำท่าทางประหลาด
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุงเอาไปตลาดใช่ไหมครับ
ครับผม เราไปขายตลาดกันขายปูตอนกลางคืนเรามาสาวปูกลางวันเราไปขายปูนะ
อืม
แล้วก็อาชีพอาชีพชีวิตนี้ก็อยู่กับปูทั้งวันทั้งคืนนะเนี่ย
ครับ แต่ก็สร้างรายได้ให้กับลุงเยอะนี่
ก็เป็นอาชีพชีพหนึ่งที่มันก็จะว่าเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
ครับ
จะว่าลำบากก็ไม่ลำบาก จะว่าสบายก็ไม่สบาย
แล้วมันเป็นยังไงครับลุง
มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยถ้าเราคิดว่าลำบากมันก็ลำบากอะ่ะ ถ้าเราคิดว่าสบายเราก็สบายอะ่ะ
ลุงเขามุกเยอะครับอืม
งานของคนแก่นะ
แต่ก็เอาครับ
เดี๋ยวก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับคืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะครับ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปพักผ่อนกันก่อนลุง
ครับ
แต่พรุ่งนี้เช้าเราไปขายกันใช่ไหมครับ
ครับ เช้าเราต้องมาแพ็คปูสักพักหนึ่ง แล้วก็เอาปูที่เราตัดเนี่ย ตัดไปแช่น้ำแล้วเราก็ไปส่งตลาดเลยครับ
อืม
นี่ไงนี่ไง
นั่นลุงเจออีกแล้วครับ
เจออีกแล้วครับ
โอ้ปลากระพง
ขึ้นมาอวดกล้องหน่อยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาละ
หมดแล้วครับ
สิ้นสุดสำหรับราตรีนี้ครับเพราะเมื่อ
ในค่ำคืนนี้ก็หมดแล้วครับ ก็ได้ปู เยอะพอสมควรครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาปูไปทำอะไรครับ
เอาเอาไว้เช้าดีกว่ามั้งเช้าตัดแล้ว
เช้าตัด
เช้าตัดไปแช่น้ำจืดเพราะอยู่ในนี้เขาจะไม่แข็งตัวแล้ว
อ๋อ
นะแต่ถ้าอยู่ในนี้เขาจะแข็งตัวเราต้องยกขึ้นมา
ได้เลยครับ
ให้เขาพ้นน้ำเค็มก่อน ตอนนี้ก็ช่าง
นะ
ง่วงนอนแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูนะครับ เส้นทางของปูนิ่มว่าปูนิ่มจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ
จะไปเข้าเหลาไหน
ใช่จะไปเข้าเหลาใน
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราง่วงแล้วใช่ไหมลุง
ง่วงฮะง่วง
ง่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาเราเจอกันใหม่ครับ ไปเลยดีกว่าครับ
ไปดีฝ่าครับ ไป
ไปมันทำท่าทางประหลาด มีแปดขาหน้าตาสบายใจ การละครั้งนั้นยังมี
สัปดาห์หน้าเราจะตามกันไปดูค่ะ ว่าเส้นทางของปูนิ่มจะไปที่ไหนอย่างไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
อาโปนมีแปดขาหน้าตาสบายใจ ก่อนการละครั้งนั้นยังมีปูดำ ดูดูไปมันทำท่าทางประหลาด อาโปนมีแปดขาหน้าตาสบายใจ